สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวดอกอัญชันกันนะคะ ซึ่งดอกอัญชันเนี่ยนะคะเป็นดอกไม้ที่นอกจากจะเอามาตกแต่งนะคะ อาหารให้สวยงามแล้วเนี่ยนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยเรายังสามารถเอามาทำนะคะอาหารได้มากมายหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำไข่เจียวดอกอัญชันกันนะคะ นอกจากจะได้สารอาหารจากไข่แล้วเนี่ยนะคะ ดอกอัญชันก็ยังนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นไฟเบอร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรานะคะมาดูเลยดีกว่านะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ตอกไข่ไปนะคะ ในปริมาณที่เราจะรับประทานนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยก็หลายฟองหน่อยนะคะ ก็ตีไข่นะคะ ให้ เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะไปเก็บดอกอัญชันข้างรั้วที่ปลอดสารพิษกันนะคะ ง่ายๆเลย ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยเนาะ ใส่ซอสนะคะ ตีไข่ให้เข้ากันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณ 4 นาทีเท่านั้นค่ะนะคะ เราก็จะได้ไข่เจียวฟูๆนะคะ เป็นไข่เจียวกับดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวไปเก็บดอกอัญชันกันเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกอัญชันข้างรั้วของเรานะคะ ที่ปลอดสารพิษนะคะ รดน้ำนะคะ เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราแทบจะเก็บจากต้นนะคะ ไปได้เลย นี่เลยนะคะ ดอกอัญชันของเรา ดอกใหญ่ๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ปลอดสารพิษนะคะ กินสดๆก็ได้นะคะ เอาไปตอก เอาไป ใส่ไข่เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารได้นะคะ จากนั้นค่ะนำนะคะ ดอกอัญชันมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผสมลงไปในไข่เจียวของเรา ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ เจียวดอกอัญชันลงไปค่ะนะคะ แบบนี้เลย นะคะ เห็นแล้วหิวข้าวเลยใช่ไหมคะ <laughs> วิธีการทำนะคะ ไม่ยากเลย 4 นาที 3 นาทีได้กินแล้วนะคะ ไข่เจียวดอกอัญชันของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ทอดให้สวยงามนะคะ ทำให้อาหารน่ารับประทานขึ้น แล้วก็ทานข้าวได้เยอะขึ้นนะคะ เพิ่มคุณประโยชน์นะคะ ในอาหารได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะ พอไข่เจียวได้ที่นะคะ ก็ คอยกลับด้านเขานะคะ กลับด้านนะคะ เห็นแล้วหิวข้าวเลยใช่ไหมคะ เป็นอาหารที่ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นอาหารที่เบสิกนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ยิ่งเป็นไข่เจียวจากดอกอัญชันแล้วเนี่ย ยิ่งเพิ่มคุณค่าทางอาหาร นะคะ เข้าไปใหญ่เลย ทำให้อาหารมื้อนั้นๆน่ากินไปใหญ่เลยนะคะ ใครดูตอนดึกๆก็จะ หิวข้าวหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ให้ไข่เจียวของเราเนี่ยนะคะ สุกนะคะ กลับพลิกไปพลิกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ไข่เจียวดอกอัญชันนะคะ แสนอร่อยค่ะ ทานคู่กับข้าวร้อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวสวยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ นี่ ตกแต่งนะคะ ด้วยใบตองเพิ่มความน่ากินเพิ่มความหอมของใบตองไปอีกนะคะ วางไข่เจียวร้อนๆนะคะ ลงบน ภาชนะนะคะ ใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะนะคะ เราก็จะได้ไข่เจียวนะคะ ดอกอัญชันแสนอร่อยนะคะ ที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ แล้วก็ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ วางบนใบตองแบบนี้ เพิ่มความหอมนะคะ